ครับ สวัสดีครับครูเบ้ครับ
สวัสดีครับผม
อ่ารบกวนสอบถามครูเบ้นะครับ การเตรียมทีมสโมสรยูเนี่ยนโคราชตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้เราได้เตรียมทีมในการฝึกซ้อมนะครับได้ประมาณสักอาทิตย์กว่าๆอาทิตย์ครึ่งแล้วที่มีการซ้อมเช้าเย็น นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเราใช้เยาวชน เยาวชนในการเล่นดังนั้นเน้นการฝึกซ้อมช่วงเช้าเย็นเป็นหลัก คิดว่าน่าจะเหลือเวลาไม่นานครับไม่เกิน สองถึงสาม สัปดาห์เนี่ยนะครับ การแข่งขันน่าจะเกิดขึ้น ในการเตรียมทีมตอนนี้ก็เริ่มเข้าระบบกลยุทธ์นะครับทั้งเกมรับ นะฮะเกมรุกแล้วก็เรื่องการเข้าทำเรื่องระบบต่างๆได้พอประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ละ นะครับตอนนี้ก็เห็นระยะเวลามันสั้นเราพยายามที่จะ ซ้อมและให้เกิดความเข้าใจง่ายที่สุดต่อการเล่นนะครับเพราะว่าเราเน้นการฝึกซ้อมจากเด็กเยาวชนดังนั้นปีนี้การเล่นร่วมกันของเด็กๆก็จะมีมากขึ้น นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในการแข่งขันในในฤดูกาลเนี่ยนะครับจะเกิดประสิทธิภาพสูงกว่าปีที่แล้วนะคาดหวังว่าอยากใจจริงแล้วก็อยากทำให้ทีมสโมสรยูเนี่ยนโคราชเนี่ยผ่านเข้ารอบนะเข้ารอบสุดท้ายนะครับในในในฤดูกาลนี้ครับ
อ่าฝากอะไร กับแฟนบอลบ้างครับ
ครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับเราตัวผมเองก็รักยูเนี่ยนโคราชนะครับรักบ้านเกิดก็อยากให้แฟนคลับแล้วก็ผู้ถือหุ้นทั้งหลายแล้วก็แฟนแฟนบอลทุกคนนะครับก็เข้าร่วมชมและเชียร์ผมว่าปีนี้สนุกกว่าเดิมแน่นอนเพราะว่าเราก็ยังมีโอกาสที่จะยื่นเป็นเจ้าภาพแล้วก็อยากให้แฟนบอลเข้ามาเยอะๆครับให้กำลังใจลูกๆหลานคนโคราชแท้ๆนะครับแต่หลายอำเภอที่มาอยู่นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเด็กๆในกลุ่มบ้านใหญ่คลองบุรีนะครับในเมืองนะครับและอำเภออื่นที่ที่เป็นเด็กบ้านเราจริงๆเลยนะครับอยากให้พ่อแม่พี่น้องโคราชได้มาเชียร์นะครับฝากยูเนี่ยนโคราชไว้สักทีมครับ
ครับโอเคขอบคุณมากๆนะครับครูเบ้ครับ
ครับ
ราชสีห์ราชสีห์นักล่า ราชสีมาราชสีมา